ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สมุทรปราการ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง แจกข้าวสาร ห้า กิโลกรัม เงินอีก ห้าร้อย บาท ให้กับคนขับรถแท็กซี่ ห้าร้อยห้าสิบห้า คัน เพื่อบรรเทาทุกข์จากโควิด สิบเก้า และว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ หลวงพ่อแจกอีกแล้ว คราวนี้แจกเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ ที่มาบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนคนละ ห้าร้อย บาท หลวงพ่อเอาเงินวางไว้บนรถของผู้ป่วยที่เรียกวีลแชร์ครับ แล้วก็ขนรถไปแจกด้วยตนเอง คนละ ห้าร้อย บาทครับ เท่ากันทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ ไม่ว่าหัวหน้าหรือลูกน้อง บางคนได้เป็นแบงค์ร้อยห้าใบ
ที่เห็นพวกเราว่าทำงานเสียสละเพื่อประชาชน
แต่หลายคนครับ ได้เป็นเหรียญสิบบาท ห้าสิบเหรียญ ใส่ถุงพลาสติก
เหลือไม่กี่ถุงแล้วนะ
หลวงพ่อมีความสุขที่เป็นผู้ให้ บุคลากรทางการแพทย์มีความสุขที่เป็นผู้รับ ถามหลวงพ่อว่าเอาเงินมาจากไหน หลวงพ่อตอบว่าเป็นเงินส่วนตัวที่ญาติโยมถวายให้หลวงพ่อ จึงนำมาช่วยเหลือผู้เดือดร้อน เป็นการส่งบุญต่อบุญ
ที่เห็นพวกเราว่าทำงานเสียสละเพื่อประชาชน
หลวงพ่อเป็นพระไม่สะสมครับ เราโลต่อมาไปเชียงใหม่ เห็นภาพนี้หลายคนคงแปลกใจ ว่าร้านอาหารที่เชียงใหม่ ยังเปิดให้ลูกค้าเข้าไปนั่งในร้าน และมีดนตรีเล่นสดๆให้ฟังด้วยหรือ คำตอบก็คือ นี่เป็นการรวมตัวของนักร้องนักดนตรี ที่ตกงานเพราะโควิด สิบเก้า มาสี่เดือนแล้ว จึงสู้ชีวิตด้วยการหารายได้เลี้ยงครอบครัว ด้วยการไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook The Tree Garden และเปิดหมวกรับบริจาคออนไลน์ อย่างที่เห็นในป้ายเนี่ยครับ บอกเลขที่บัญชี ชื่อธนาคาร และชื่อเจ้าของบัญชี ใครชมไลฟ์สดแล้วชอบใจ หรือขอเพลงและนักดนตรีจัดเพลงให้ตามคำขอ จะโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ตามอัธยาศัยครับ การแสดงของศิลปินกลุ่มนี้จัดสัปดาห์ละสองครั้ง หมุนเวียนไปตามสถานที่ต่างๆ ทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ ทั่วเชียงใหม่ คุณธีรพงษ์มณีวันนักร้องนำบอกว่า ตกงานรอบแรก ไปขายข้าวไข่เจียวตามตลาดนัด ขายได้พักเดียว ตลาดนัดถูกปิด จึงตัดสินใจรวมตัวกับเพื่อนๆ มาไลฟ์สดอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ตอนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาก็ไม่มีรายได้เข้ามาครับลองไลฟ์สดให้คนเพื่อนๆเราฟังไหมเนี่ยครับคือเราก็ไลฟ์สดแล้วก็หารายได้ในในช่องทางนี้ได้เขาถูกใจเพลงเราที่เราเล่นไปเขาก็โอนให้ทิปให้ทิปเราเนี่ยครับสนับสนุนเราไปอีกอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยครับ
จากนักร้องมาเป็นพ่อค้าขายข้าวไข่เจียว และมาเป็นศิลปินเปิดหมวก สู้สุดชีวิตจริงๆ เราลู่ต่อมาไปลำปาง ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นรถขายของเคลื่อนที่ ที่เรียกรถโมบายครับ ของพาณิชย์จังหวัดลำปาง นำสินค้าราคาถูกออกตระเวนขาย หนึ่งร้อยสี่ ตำบล ใน สิบสาม อำเภอของจังหวัดลำปาง ราคาขายต่ำกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากโควิด สิบเก้า สินค้าที่นำไปขายเป็นสินค้าหลักที่จำเป็นต้องใช้ในแต่ละวันหกประเภทครับ คืออาหารและเครื่องดื่ม เครื่องปรุงรส ผลิตภัณฑ์ชำระร่างกาย ผงซักฟอก ยารักษาโรค และของใช้ประจำวันที่จำเป็น รวมทั้งหมด สี่สิบห้า รายการ จากการตระเวนขาย ปรากฏว่าสินค้าที่ประชาชนซื้อมากที่สุดห้าอันดับแรกคือไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาล กระดาษชำระ และน้ำยาล้างจาน การนำสินค้าราคาถูกไปขาย จะใช้รถทั้งสิ้น เก้า คัน และจะขายจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
เป็นการช่วยประชาชนคือการจำหน่ายสินค้าในราคาประหยัดนะคะ ถูกกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่สำคัญสำคัญที่เป็นจุดศูนย์รวมมาเลือกซื้อเลือกใช้ได้อย่างสะดวกค่ะ
ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ นอกลู่สุดท้ายครับ ไปดูชุมชนในอุดมคติที่อุทัยธานี ที่เห็นอยู่นี้เป็นแผงขายผักปลอดสารพิษ ของคุณยายทิพวรรณฟักเขียว ที่บ้านวังจันทร์อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ตั้งแผงริมถนนครับ ปากซอยหน้าบ้านของคุณยายเองนั่นแหละ
มีมะพร้าวน้ำหอมไหมเนี่ย
มีผักสารพัดครับ ทั้งพริกมะเขือผักบุ้งผักกระเฉด บวบกระเจี๊ยบมะกรูดมะนาวมะพร้าวน้อยหน่าส้มซ่า เป็นผักปลอดสารพิษที่คุณยายปลูกเองทั้งหมด
ช่วยกันเก่งรัก
ปักป้ายติดราคาตั้งแต่ ห้า บาทจนถึง ยี่สิบ บาท เปิดแผงขายตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าทุกวัน โดยมีผู้ช่วยหนึ่ง เป็นหลานชายวัย สิบ ขวบ พอของหมด ก็เก็บในสวนนะครับ ใส่รถเข็นมาเติม นี่ครับ สวนผักปลอดสารพิษในบ้านคุณยาย บนเนื้อที่ สิบ ไร่ และดูวิธีขายของคุณยายครับ เนื่องจากมีกันอยู่สองคนยายหลาน เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสวนผัก ไม่มีเวลามาดูหน้าร้าน ก็เลยต้องใช้วิธีให้ลูกค้าซื้อเองขายเอง โดยมีกระป๋องใส่เงินแบบมีฝาปิด ให้ลูกค้าจ่ายเงินทอนเงินเอง พร้อมกับมีป้ายกำกับ
ช่วยกัน
บอกกติกาซื้อขาย
ตอนเย็นก็มาเก็บให้
ลูกค้าไม่ว่าขาประจำหรือขาจร ปฏิบัติตามป้ายประกาศ
ยาย ขายหน่อไม้วันนี้หน่อ
คุณยายบอกว่าเงินในกระป๋องไม่เคยหาย ของที่ขายคะเนดูแล้ว ได้เงินตรงตามจำนวนสินค้าทุกวัน แต่ถ้าใครจะเอาของไปแล้วแล้วไม่จ่ายเงิน ก็ไม่เป็นไร
จ้ะ
ถือเป็นการแบ่งปันกัน วันหนึ่งวันหนึ่ง ยอดขายประมาณห้าร้อยบาท
มีช่วงโควิดระบาดก็เลยมีความคิดที่ว่า มีผักสวนครัวอยู่ในบ้านก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ก็ลองลองเก็บมาวางไว้แล้วก็ให้คนซื้อซื้อเองจ่ายตังค์เองอะค่ะ ก็ไม่มีเวลามานั่งก็เลยไปเก็บผักมาเติมที่มันแหว่งไปอะไรไปเงี้ยจ้ะถ้าเกิดเขาไม่จ่ายตังค์ก็คือแบ่งกันกินกันไปก็ไม่มีอะไรแล้วจ้าคือแล้วแต่จ้ะเพราะมันเป็นของเราเองเนาะแบ่งชาวบ้านแบ่งกันกินได้
ไม่เอาอย่างอื่นแล้วยาย
ยายติดใจนะ
จิตใจดี จิตใจประเสริฐจริงๆคุณยาย พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่